One Dayak
Ah,
jacket, what they call after they head hunting,
yeah,
after they cut someone head,
yeah.
and then they wear it for in their house for ceremony.
Coming back, bringing the head back to the longhouse.
Bring the head back. Why they kill people in that time for fighting?
But they want the spirit, and it, it, it provides them with uh, a, a lot of strength, and it proves they're a man.
อ๋อโอเค อ่าเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ จะเป็นของชนเผ่าดายักนะฮะ ชนเผ่าเนี้ยจะเป็นชนเผ่าล่าหัวมนุษย์ทางเกาะอ่าบอร์เนียวประเทศอินโดนีเซีย หลังจากที่เขาตัดหัวมนุษย์แล้วครับ แล้วก็หัวชนเผ่าได้แล้วเนี่ยเขาจะนำหัวเหล่านั้นนะฮะมาที่บ้านนะครับ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยจะอยู่กันประมาณเป็น ยี่สิบสามสิบ ครอบครัวครับเป็นบ้านใหญ่ ๆ แล้วก็จะเป็นพิธีเฉลิมฉลองนะฮะหลังจากที่ตัดตัดหัวได้แล้วจะใส่เสื้อตัวนี้ครับ แล้วก็เต้นกัน นี่แหละครับ <laughs> ประวัติที่ทุกวันนี้ไม่มีพิธีกรรมนี้แล้วครับ แต่เสื้อตัวนี้ยังคงอยู่นะครับ งามครับ